โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะ มาอยู่กับผม IceSeedGamer นะวันนี้ก็อยู่ในเกม Resident Evil 7 นะครับผมนะครับผม โอเค <coughs> เรามาต่อจาก part ที่แล้วดีกว่านะฮะ ซึ่ง part ที่แล้วเราก็จะได้หินแกะสลักนะครับผม ก็รู้ๆกันอยู่ว่าจะเอาไปทำอะไรนะฮะ โอเค เห็นได้ชัดว่ากุญแจแมงป่องนี่ยังใช้ไม่ได้นะครับผมก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้มีช่องแล้วก็อันนี้ก็เก็บไปด้วยเผื่อไว้นะครับผม น้ำยา แบบเข้มข้นนะฮะก็ยังอยู่นี่เหมือนเดิม เอาไปด้วยดีกว่านะฮะหนึ่งชิ้นแล้วกัน เผื่อไว้นะโอเคไปกันเลยดีกว่านะฮะ ฮะ Yeah boy ตอนนี้ไม่รู้ว่า ป้าเขาจะอยู่ไหม คุณแม่ รีบรีบรีบดีกว่ารีบรีบรีบหน่อย เอ้ยยังไง ผมนี่มันเก่งจริงๆเลยไอ้เวนนะ เราจะตามมีอาไปได้นะฮะ ดูสิว่ามีอายังอยู่หรือเปล่า มีอาฉันมาแล้ว โอ้ เชี่ยอย่าบอกนะตะขาบอ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้เชี่ย โอ้ my god อีทันรู้ใจความรู้สึกเลยอ่ะเชี่ย ทุกคนอยากกล้าเข้าวะล่ะ ตะขาบแม่งอย่างเยอะอะตัวเบลเลอร์ทั้งนั้นอ่ะ จะบ้าเลย มันจะใหญ่ไปแล้วนะ เย่ โอเคได้เราได้ไอ้ อะไรนะเพลิง มีคอมเมนต์นะฮะท่านผู้ชมเขาบอกว่าใต้บ้านมันมีไม้ที่ไอ้นั่นอยู่ เขาเรียกว่าไม้ที่มันปิดไว้อยู่สามารถเอาของได้นะฮะซึ่ง เดี๋ยวไปเอานะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึง มีกุญแจอีกาตรงนู้นเดี๋ยวเอามาเอาคันโยกก่อนนะครับ โอเค <coughs> ผมจำได้คันโยกมันมีอยู่ตรงนี้นะฮะ ก่อนที่จะโดนจอยอ่ะ ฉันเห็นนะคันโยกนะ มานะ อุ้ยเชี่ยโอ้โห ทั้งแมงสาบทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยไอ้บ้า นี่ครับคันโยกแน่ได้แล้ว ยุงมาแกยุงตัวเบลเลอร์เลย ยุงยุคครีเทเชียสนะฮะ ผมว่าแถวนี้ต้องมีของอ่ะจริง นี่ไงโถ จะได้กลิ่นของมาลำไรลำไร ยุงครีเทเชียสครีเทเชียสเหรอฮะ ไอเวนนี่ อยู่ไหนวะ อย่ามายุ่งไป <laughs> เขาใช้ไม้ตี ไม้กันยุงนะฮะ แต่เราใช้ไอ้เจ้านี่แทน โอเคโอ้โหมาถึงของเต็มเลย Holy shit นี่ได้สะพานมาแล้วครับสามารถข้ามไปฝั่งนู้นได้อย่างง่ายดาย อ๋อเก็บไปเลยเหรอ โอเคลองขึ้นไปข้างบนก่อนไหม ยังไงก็ต้องใช้กุญแจครับ โอเคเรามาอ่านนะโซอี้คนที่อยู่ในโทรศัพท์นะที่เขาโทรมาหาเราแกพยายามจะแอบเข้ามาที่ชั้น2อีกแล้วใช่ไหมคิดว่าฉันไม่รู้หรือไงฮะเฮ้ย <coughs> แม้กระทั่งหลังจากที่ หลังจากสิ่งที่แกเกิดขึ้นกับอะไรอะ เอเวอรีนแกเอาแต่พูดเรื่องยาแปลกๆและวางแผนจะมายุ่งกับ แผนบูชาของฉัน แท่นอ๋อแท่น <laughs> หมื่นละแท่นบูชาของฉันอีกทำไมแกควรจะเลิกยุ่งกับเรื่องนี้ซะ ห้ามใครมายุ่งกับแท่นบูชาของฉันเด็ดขาดแท่นบูชาอะไรวะ แกคิดว่าแม่กับพ่อแกโง่มากงั้นเหรอ แกนี่มัน โดนตามใจจนนิสัยเสียจริงๆฉันไม่น่าปล่อยให้แกเกิดมันเลยเฮ้ยเอาแต่จะหาโอกาสหนีไปจากบ้านของเราหลังจากสิ่งที่เราทำเพื่อแกน่าสมเพชจริงๆน่าสมเพชน่าสมเพชน่าสมเพชโอ้โหน่าสมเพชเต็มไปหมดนะฮะ ถ้าแกบังอาจมาแตะต้องแท่งบูชาอีกฉันจะฉีกหน้าอกแกฮะ และเอาไปทำเนื้อตุ๋นซะ จากแม่นะฮะน่าจะถึงเอเวอรีนเอ้ยน่าถึงโซอี้นะฮะว่าอย่ามายุ่ง ประมาณนี้นะครับผมโอ้ทำมันเดือดจังวะ บ้า เรามาทำยาก่อนนะครับ ของเต็มแล้วทำยาโอเค ดี กระสุนเราจะได้ใช้นะฮะแกกด control พอ เดี๋ยวเราจะไปตรง เขาเรียกว่าไงมันจะมีทางหนึ่งอะที่เป็นสามารถใช้ตะขอได้นะฮะตะขอยังอยู่ใช่ไหมโอเค ไปฝั่งนี้ หวังว่ามันจะไม่ โผงผางเข้ามานะ ถ้าใช่แล้วก็ <laughs> กูจะวิ่งไงล่ะ แหมโหลดผี เชี่ย <laughs> ตกใจ ตรงนี้ไปได้นะฮะมันจะมีเนี่ยทางเนี้ยมีคันโยกอยู่นะฮะก็เดี๋ยวเราจัดการยุงควีเตเชียสก่อน เกาะอะไรของมึงวะนะ โอเคครับผม ใส่เจ้านี้เข้าไป แล้วก็หมุนมันซะ หวังว่ามันจะไม่มาข้างหลังแล้วก็ชากเราลงไปแม่น้ำด้วย ง่ายได้ โอ้โหน้ำยาเต็มเลย โอ้ my god โอ้ยน้ำมัน โอ้โหได้เหรียญด้วยบิตคอย เชื่ออะไรเนี่ย กุญแจอีกา yes ของเต็มว่ะ เอาเดี๋ยววะ ไม่อยากใช้เลยของพวกเนี้ย ยังไงก็ต้อง ไอชิบหายอะไรวะ ยังไงก็ต้องเอาของไปเก็บอะ พี่ไอมาแล้วจ้า ของดีๆใครๆก็ชอบใช่ไหมล่ะอ้าวของเต็มเฉยเลย โอ้ได้เลย มาดีกว่าฮะ ไปเปิดกุญแจกันเถอะนะ Hello motherfucker โอ้ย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 คุณยาย
You to get out! It's mine!
เอ้ยเดี๋ยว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  เอาบ้าไปแล้ว เอาในนี้ไม่มีอะไรดีกว่า
All right, you piece of shit!
เอาละไอ้สันดานหมา
I've had about enough of you!
ทนกับแกมามากพอแล้วนะ ยังทนได้มากกว่านี้ จริง ใหญ่ ไปดีกว่า <laughs> เมื่อกี้ไปผิดทางนะฮะเดี๋ยวเราจะไปอีกากันตรงนู้นเลย ยาวๆครับผมก็เก็บของบางส่วนที่ไม่น่าจะจำเป็นนะฮะทิ้งไปหมดแล้ว น่าจะนะ ใช่น่าจะ ยานี่จำเป็นแน่นอนอะ โอเคผมว่าอุ้ยเชี่ยโอ้โหแม่งไง <laughs> มึงอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอไอ้ ไอ้เหี้ย ยังไม่ตก ไอ้เด็กบ้าเอ้ย อะไรของมึงเนี่ยโอ้ยทำอะไร
All right, you little cocksucker!
นี่ไงนี่ ยิงตะเกียงมะยิงตะเกียงมะ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย อย่ามายุ่งโอ้ย อย่ามายุ่งกับกู
Come here, my pretties!
โอ้ยโอ้ย
God only knows what you and Zoe have been up.
นี่ไง นี่ไง เผาไหม้เหรอเผาไหม้เหรอ
You think you can waltz in here and have your way with my...
นี่ก็ยุ่งจังเลยโถไอ้แมงหวีแมงวันเหมือนแมงวันที่บ้านกูเลยนะพวกเองอะฮะ
Bless your heart.
ยุงเป็นยุงซะเปล่าอ่ะเป็นยุงซะเปล่าแล้วเราอ่ะ
Babies!
โอ้ย my baby หน้ามึงอ่ะ โอ้เดี๋ยวเอาป้าเอ้ย ป้าอย่าได้อย่าเอ้ย อย่าได้ห้าวมากเห็นปะ ดวงไฟของฉัน โอ้ยโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรของมึงเนี้ย เฮ้ย ไม่มันเป็นทะเลแมลงสาบบ่ โอ้ย ไม่ไหวว่ะไม่ไหว เครียดเลยอะเจออย่างนี้เครียดเลยอะ อย่าเอาของไปเก็บมากตอนนี้ช่างแม่งแล้วกันไปดีกว่า ตายเป็นตายอะจังหวะเนี้ยจริง ใช้กุญแจนะฮะ ก็แก๊กไปก็แก๊ก เฮ้ย ไอ้แท่งบูชาที่บอกใช่ไหมอะ เนี่ยนะ โอ้โห น่าเกลียดน่ากลัวมาก
What the?
นั่นอะไรอะ หืม เฮ้ย ใช่อะไรอะ เกี่ยวกับ อะไรอะ เกี่ยวซีรีส์เหรอของ เซรุ่มฮะ ของตามรายการนี้สามารถสังเคราะห์เป็นเซรุ่มได้ 1 D ซีรีส์ เส้นประสาทสมอง 2 D ซีรีส์เส้นประสาทส่วน <coughs> ปลายแขนไว้วะ
I think that's it.
คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้อันนี้แหละนะ เนี่ยนะฮะเป็นเหมือนเป็น ยารักษานะฮะคล้ายๆเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ เป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนผสมนะฮะอุ้ย โซอีกแล้วเชื่อดิ ฮัลโหล โมชิโมฉีเป็นไง
Well,
บ้าง
did you find a serum?
เจอเซรุ่มยัง
I just got done dealing with your mom and her fucking bugs.
ผมเพิ่งจะ จัดการแม่คุณ แมลงเชี่ยนั่น
Wish you could have warned me.
น่าจะเตือนผมก่อนนะ
Sorry about that.
โทษทีนะแล้วเรื่องเซรุ่มล่ะ
I haven't found any,
ยังไม่เจอแต่ ผมว่า
but I did find out what we need to make one.
ผมรู้แล้วเราต้องใช้อะไรบ้าง
A D-series head and an arm.
ส่วน หัวและแขนของ D Series นี่มันอะไร
This can't be right.
กันเนี่ย
A head?
หัวละ คิดว่าฉันเห็น
I think I have that around here somewhere.
มันแถวนี้นะ
You do?
มี งั้นเหรอแต่ฉันไม่รู้เรื่องแขนอะไร
I don't know about the arm, though.
นั่นเลยหรอก
Have you searched the whole house?
No, not yet.
<laughs> ยังหรอกผมต้องไป
I still need to check the second floor here.
เช็คดูที่ชั้น 2 ของที่นี่ ก่อนนะเข้าใจแล้ว
All right. Check it out.
ลองไปหาดู
Meet me at the trailer if you find it.
แล้ว มาเจอกันที่รถบ้านนะ เฮ้ยถ้าเกิดเราไปเจอรถบ้านก็อาจจะเจอ นั่นก็ได้นะ เมื่อกี้ผมอ่านไม่ค่อยทันนะก็ขอไปด้วย นี่น่าจะเป็นแบบ ตัวต้นเชื้อหรือเปล่าไม่รู้นะฮะมีรูปเด็กด้วย ท่านั้นเราไปต่อดีกว่านะเอ้าลืมตั้งเวลาเวละ <laughs> กี่นาทีแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรถบ้านแล้วก็จบ part แล้วกันเนาะ โอเคฮะเฮ้ย ตุ๊กตานะครับมูดูนะครับผม ทำไมต้องมีหุ่นนี้เดี๋ยวแปลก โอ้โหยาวเลย10 ตุลาคมหูฉันส่งเสียงดังทั้งวันและ ฉัน นอนไม่หลับเลยตั้งแต่เด็กคนนั้นมาที่ดีทุยที่นี่ เหมือนกับที่โซอี้เคยบอกไว้ว่ามีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเด็กคนนี้ และผู้หญิงที่พาเธอมาผู้หญิงที่พาเธอมาใครวะ15 ตุลาคมฉันเริ่มเห็นภาพหลอนได้ยินอะไรแปลกๆและรู้สึกคลื่นไส้ตลอดเวลาฉันลองไปหาหมอในตัวเมืองและเขาให้ฉันเอ็กซเรย์เกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่23 ตุลาคม เด็กคนนั้นให้ของขวัญกับฉัน ตุลาคมไม่มีลงวันที่นะฉันเอาของขวัญไปซ่อนไว้ในห้องลับ ด้านหลังชั้น2ด้านหลังชั้น2โอเคที่นั่นไม่มีใครหามันเจอแน่นอนแขนนั้นฮะ คือสิ่งที่เด็กคนนั้น ไว้ใจมอบให้ฉันแขนเหรอ แขนคืออ๋อโอเคแขนนั้นจะพาพวกเราไปสู่ความสุขและใครก็ตามที่ขัดขวางความสุขมันไม่มีมันมีชีวิตรอดแน่ <laughs> โอเค เด็กคนนั้นที่โซอี้เก็บมานะเขาอะไรสักอย่างไอให้แขนกับน่าจะเป็นคุณแม่ปะ ไอ้ป้าคนนั้นอะ แม่ของโซอี้นะฮะ น่าจะใช่ มาแรงกันแล้วสินะ ยิงให้เปี้ยเลยเฮ้ยนี่มันของไอ้ ป้านี่หว่าใช่ปะ โอเคฟันก่อนครับ บิตคอยมา โคตรชอบเรียกบิตคอยเลยแม่ง มันคือบิตคอยทุกคนจริงๆ ไม่มีตะเกียงนะต้องการตะเกียงก่อน โอเคตะเกียงคือมาจากป้าคนนั้นแต่ไม่รู้เอามาจากไหนอะเด้ โอเคชั้น2ไม่มีอะไรใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปรถบ้านกันเลยดีกว่านะฮะไม่รู้ว่าจบ part ได้หรือยังแต่ก็น่าถึงเวลาแล้วล่ะนะ What the fuck กูเตรียมปืนไฟเลย ยังไงวะ เฮ้ย <gasps> What the fuck ทำไมแขนยาวขนาดนั้นน่ะ ไอ้บ้า แขนยืดยาวย้วยอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไป save ก่อนไหมอ่ะทุกคน คือเราต้องลงไปอ่ะจริงๆแต่ผมขอไปจัดของให้เรียบร้อยผมว่าได้ต้องได้สู้อ่ะรถบ้านรถบ้าน โอเคไหนบอกว่าไหนน้องเขาบอกว่าจะมีสังกะสีที่เปิดได้ใช่ไหมนี่ปะ เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ ขอบคุณมากครับคอมเมนต์สูตรยอดไป เลย ถึงเวลาแล้วนี่ไง ไอ้ตรงนี้คุ้นๆนะ อ๋อ เฮ้ย ชุดซ่อมแซมปืน แปลว่าปืนพกนั้นเราก็สามารถใช้ได้แล้วดิ ขอบคุณมากครับช่องแชทโอ้โหสุดยอดว่ะ คุณนี่เป็นบุคคลมีประโยชน์ต่อที่สาธารณะจริงๆดูฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ที่ผมกินยาไปตรงนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะฮะน่าจะนะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปซ่อมปืนกันก่อนนะฮะดูซิมันจะได้ผลหรือเปล่า ใส่เหรียญลงไป เหรียญเรามี6เหรียญนะครับดูว่า6เหรียญนี้สามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ใช้5เหรียญวัคซีนทำให้ยิงแม่นขึ้นนะครับแล้วก็ ปืนเฟี้ยวนะ9เหรียญ เอาปืนเฟี้ยวก่อนไหม แรงถีบสูงมากเช่นเดียวกับโอเค เดี๋ยวขอชุดซ่อมแซมปืนก่อนนะฮะ ยิงแม่นน่าจะ เดี๋ยวผมว่าเอาไปก่อนแล้วกันเนาะยิงแม่นน่ะ นี่ครับใส่ปุ๊บ โอเคแล้วก็เอาพวกนี้มาผสมกัน นะฮะผสมกึ๊บคอมไบกับนี้อุ้ยยาฮูบอย ชุบซองแซมเพิล ผมนี่ยังชอบเลย มาดูฮะ ว้าวเฮ้ยปืนสวยนะ แต่นี่มันบรรจุได้10 นัดเลยนะเว้ย แต่กากเลยอะเจอนี้ไปอะโอ้โหคนละเรื่องเลยอะ เป็นยังไงอะ บอกหมอดิ เฮ้ย7 นัดผมว่าน่าจะแรงพอสมควรเลยนะ จริง นะฮะ โอเค อันนี้ต้อง ถอดมาก่อนไหมถอด magazine ได้ป่าวะ <laughs> โคตรอยากถอด magazine เลย อ่าฮะ เดี๋ยวเราเอาเหรียญเนี่ยมาซื้อไอ้นั่นก่อนนะครับ ปืนเฟียวน่าจะไม่ได้ใช้เอาแม่นปืนก่อนนะ5 เหรียญอุ้ย แม่งเอ้ย เสียไป1 นัดนอนๆนี่ฮะ จืบ จืบ วู้ฮู้บอย pick lock ไม่น่าใช้อ่ะ <laughs> มันมีห้อง ห้อง safe อยู่อีกห้องหนึ่งนะตรงในบ้านของไอ้นั่นอะบ้านใหญ่อะ มันสามารถไอ้ pick lock ได้นะครับ lockpick pick lock หน้าไง มาแล้วน้ำยาเสถียรนะ เรามาเสพกันเถอะ ว้าวบอย ชื่นใจมากเลยฮะ คุณ reload กระสุนเร็วขึ้นมากกว่าเดิมเฮ้ยจริงไหมเนี่ยทดสอบดิ ไม่รู้เลย <laughs> ก็ไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่นะแต่ก็โอเค เหลือนี้ครับ9เหรียญเราจะหา item แล้วก็มาโจยกันโอเคผมเดี๋ยวเจอเกียร์กันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมไปเลย โอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย้